อาตมาก็ทำตามพระพุทธเจ้าอยู่นี่ จนพวกเราหลายคนบอกว่า โอ้โห เอาแต่ด่า เอาแต่ว่า เอาแต่ติ ไม่ค่อยชมเลย อาตมาไม่ค่อยชมจริงๆ อาตมาว่านโยบายนี้ถูกแล้ว คนเน้นชม อาตมาถือว่าความเข้าใจของเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิ มันจึงแก้ปัญหาไม่ได้ เจริญไม่ได้ มันเป็นความเข้าใจที่ต่างกันแล้วนะ อาตมาฟังมาสองหู พวกคุณก็คงเคยได้ยิน เขาว่าเราเที่ยวได้ติแต่เขา เขาก็ห้ามเราด้วยนะ แต่อาตมาว่าเราติเก่งๆนี่ไม่ผิดหรอก ข้อสำคัญ เราต้องประมาณการติของเรา ให้ได้สัดส่วนดีไหม มีศิลปะในการติไหม ติมากๆ ติไม่มีศิลปะ แล้วตัวเองตายได้นะ ติผิดติถูก ต่อให้ติถูกด้วย แต่ไม่ประมาณ ติไม่มีศีล ไปติคนที่มันเอาเรื่อง หรือไปติเกินขนาดนะ คนเรามันมีความอดทน อยู่ในขอบเขตหนึ่ง ถ้าไปเกินขอบเขตของความอดทนของเขา เขาก็เล่นงานเราได้นะ เพราะคนไม่ดีนี่ ทำเลวทำร้ายคนได้นะ ถ้าไปติคนดีก็จะได้ประโยชน์ เพราะคนดีๆเขาทำความเลวไม่ค่อยได้ คนดีๆนี่ติได้มากด้วย เพราะเขาอดทนได้ดี คนที่ไม่ค่อยดีนี่นะ ติได้น้อย มันกลับกันอีกนะ คนที่ไม่ดี คนที่เลวมากๆนี่ แหม ยิ่งติได้น้อย เราควรจะเป็นคนดี เป็นคนที่รับฟังคำติเตียน เพราะฉะนั้นอาตมาไม่ค่อยติหรอกคนเลวๆ คนร้ายๆ ไม่ค่อยติเขาเท่าไหร่หรอก ไม่ใช่กลัวนะ แต่ไม่อยากให้เขาทำบาปมากกว่านั้น นี่เป็นการประมาณอย่างหนึ่ง ไม่เช่นนั้นแล้ว เกิดไปติคนทำชั่วมากๆเข้า จนเขามาทำร้ายเรา เขาจะยิ่งบาปมาก เราก็ไม่อยากให้เขาทำ อาตมาจึงติแต่คนดีๆ คนเจ๋งๆน่ะนะ เพราะฉะนั้นใครที่อาตมาติน่ะ แน่ใจเถอะว่าท่านอยู่ในขั้นที่ต้องเป็นคนดี ถึงจะถูกติ คนไม่ดีไม่ติหรอก แปลกนะ โพธิรักษ์นี่บ้าหรือเปล่า ติคนดี และดันผ่าไปไม่ติคนชั่ว บ้าหรือเปล่า ฟังดูแล้วมันชอบกลนะ ซ้อนๆเชิงอยู่ ติคนที่ดี ยิ่งดีมากยิ่งติหนัก ติแรง ติลึก ติได้หนักๆ เพราะว่าคนดีนั้น เราแน่ใจว่าเขาไม่ทำชั่วแน่นอน ไม่ทำชั่ว ไม่แรง และก็ไม่เป็นภัยต่อเราด้วย แล้วถ้ายิ่งติให้แรงๆ ให้ลึกๆ ให้มากๆ ให้ชัดๆแล้วนั่นแหละ ถ้าท่านเป็นคนดี ท่านจะฟัง แล้วท่านก็จะเอาไปวิจัย เอาไปเปรียบ เอาไปตรวจสอบตรวจทานตนเอง แล้วก็แก้ไขปรับปรุง คนดีจะเป็นอย่างนั้น พวกเราก็เหมือนกัน เราควรจะเป็นคนดี เป็นคนที่รับฟังคำติเตียน แล้วก็เอามาวิจัยวิเคราะห์ ไม่ใช่ว่าพอถูกติเตียน เราก็โกรธเลย นั่นอ่อนแอแล้ว คนอ่อนแอโดนใครติเข้าหน่อยก็โกรธ ใครจะติเราอย่างไรอย่างไรก็ติเถอะ อาตมาพูดซ้ำพูดซากนะ จะติก็ติไป จะติแหลกเหลว จะติผิดผิดพลาดพลาด จะติอย่างใส่ไข่10ฟอง ใส่ไคล้ใส่ความอะไรก็ตามใจเถอะ ให้เขาติไปเถอะ เราก็มาวิจัยเอา ถ้าเขาติประเภทใส่ไข่10ฟอง เราก็รู้ว่า คนนี้นี่ โอ้โห ยอดใส่ไข่เลย มันไม่มีเรื่องจริงสักหน่อย ติอะไรก็ไม่เห็นเข้าท่าเลย เลอะเทอะ อ้าว เราก็รู้ความจริงว่า เขาเป็นคนอย่างนั้น มันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนี่ เราก็ฟัง เขาเปิดเผยตัวเขาให้เรารู้ด้วยซ้ำนะ เราไม่เสียหายอะไรหรอก เราอย่าเป็นคนบ้าจี้ เขามาว่าเราชั่ว เราก็เลยชั่วไปตามปากเขาง่ายๆ ไม่เข้าท่า ใช่ไหม เราต้องหนักแน่น เราฟังให้ดี วิจัยให้ดี ใครมาติน่ะดีแล้วล่ะ เรากำไร เราต้องการคำติเตียนของคนดี ไม่ใช่เรามีอัตตามานะ แหม ใครอย่ามาติกู มาติกู เดี๋ยวกูก็ซัดให้เท่านั้น แบบนี้แล้วมันจะไปเจริญอะไร ใครจะกล้าแตะ ไม่กล้าหรอก แล้วมันจะได้ดีอะไร ใครจะดูแลให้ ตัวเองก็โง่ ไม่รู้ตัวเอง คนจะติให้ก็ไม่เอา อย่างนี้ไม่มีทางเจริญหรอก ไม่มีวันเจริญ เพราะฉะนั้นการติคนอื่น ก็ต้องพยายามที่จะบอกกล่าวกัน มันมีศิลปะว่าจะติยังไง โวหารจะอ่อน จะแรง จะหยาบ จะมาก จะน้อย ประมาณให้ดี ต้องมีการประมาณ มัตตัญญุตา ประมาณการพูดการจา การแสดงกิริยา มันติเตียนกันได้ทั้งกิริยากาย ติเตียนกันได้ทั้งภาษาคำพูด ติเตียนกันได้ในรูปนอก ในใจก็ติเตียนกันไป ติเตียนเป็นประโยชน์ ตินะ ไม่ใช่เพ่งโทษ มันมีภาษาลึกซึ้ง ภาษาที่บอกว่า อย่าเพ่งโทษผู้อื่น อย่าเพ่งโทษนี่ บางทีเราก็ฟังแล้วก็เข้าใจยาก ว่าเอ๊ะ ก็เรามองเห็นความชั่วของเขา ก็เห็นว่าเขาไม่ดีน่ะ เป็นเพ่งโทษหรือเปล่า การรู้ความจริงตามความเป็นจริง โดยปัญญาของเราจริงๆน่ะนะ เห็นแล้วว่าอันนี้เขาไม่ดี พอเรารับทราบว่านี้เขาไม่ดี เราก็รู้ความจริงตามความเป็นจริง อย่างนี้ไม่ใช่เพ่งโทษ เพ่งโทษคืออะไร เพ่งโทษก็คือ รู้ว่าเขาไม่ดี แล้วเราก็ดูถูก ดูแคลน ไม่ชอบใจ แทนที่จะเมตตาเมื่อเห็นเขาไม่ดี นี่คือเพ่งโทษ เขาไม่ดี เราควรเมตตา ถ้าคนไหนเห็นว่าเขาไม่ดี บกพร่อง ก็เมตตาว่า เออ น่าสมเพชเวทนานะ น่าจะได้ช่วยเหลือกันนะ เมตตาคือมีใจอยากช่วยเหลือ ถ้าเราเห็นเขาไม่ดี เราก็อยากช่วยเหลือ อย่างเห็นศัตรูนี่ จะฆ่าจะแกล้งจะทำร้ายเราเลยนะ เราก็ไม่โกรธ นอกจากไม่โกรธแล้ว ก็ไม่ดูถูกดูแคลนเขา ก็เห็นความจริงว่า เออ คนนี้ไม่ดี คนนี้บกพร่อง เขาเป็นอย่างนี้เท่านั้นแหละ แล้วเราก็คิดว่า เออ เราจะช่วยเขายังไง ถ้ามีใจอย่างนี้จริงๆเลยนะ อย่างนี้คือเมตตา แม้แต่ขนาดศัตรู เราก็รู้สึกอย่างนี้ได้ คนที่ไม่ถึงขั้นศัตรู คนธรรมดาก็ต้องรู้สึกได้
ติดตามตอนต่อไป